สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับลานาตีวิกผมนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแฮร์พีชปิดผมบาง ผมแต่ 100% นะครับผม สำหรับลูกค้าที่มีผมบางแบบนี้แบบนี้ แบบนี้นะครับผม จะเป็นงานตัวนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นแฮร์พีชปิดผมบางผมแต่ 100% นะครับผมจะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม ขนาดความกว้างนะครับ6เซนติเมตรนะครับผมขนาดความลึกนะครับ9เซนติเมตรนะครับผมความยาวเส้นผมอยู่ที่25เซนติเมตรนะครับ สีนะครับจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะเรื่องสีนะครับเราสามารถย้อมทำสีเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม หน้าตาของเป็นงานก็จะประมาณนี้นะครับกิ๊บนะครับจะมีทั้งหมด2ตัวนะครับผมกิ๊บจะเป็นกิ๊บป๊อกแป๊ก ไว้เกี่ยวกับเส้นผมของเรานะครับผมสำหรับปิดผมงอกปิดผมบางของเรานะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใช้บนหุ่นตัวนี้ให้ดูกันนะครับผม นี่นะครับ ลักษณะการใช้นะครับเราเปิดกิ๊บลงไปเลยนะครับผม ตรง ลงไปเทเรามีเป็นหน้าผมบางนะครับ ติดลงไปปุ๊บ จะรุดต่อเมื่อโดนดึงหรือกระชากนะครับผม ติดกิ๊บเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำการหวีนะครับ หวีเพื่อให้กลมกลืนกับ เส้นผมของเรานะครับผม ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับเราหนีบนะครับผมหนีบเพื่อให้กลมกลืนกับเส้นผมของเรามากขึ้นนะครับผม ผมได้ทำการเปิดตีนี้เป็นตีเรียบร้อยนะครับผม ใช้ความร้อนได้ปกติเลยนะครับ นี่เพื่อให้กลมกลืนกับเส้นผมของเรานะครับผม แฮร์พีชปิดผมบางผมแต่นะครับสามารถสะทำความสะอาดได้สามารถได้หนีบ ม้วนทำวอลลุ่มเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม แล้วก็สามารถย้อมทำสีเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าตัวงานเป็นผมแท้ 100% นะครับผม ลูกค้าหลายคนถามผมมาว่าอายุการใช้งานยาวนานแค่ไหนนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษาถ้าเราดูแลรักษาดี ทำสปาทรีทเมนต์บ่อยๆนะครับอายุการใช้งานหลายปีนะครับผม นี่นะครับ ผมนี้เสร็จแล้วนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่นะครับหลังจากเราทำอะไรเสร็จหมดแล้วหมดทุกอย่างนะครับผมประมาณนี้นะครับถ้าเราใช้ จะไม่เห็นขอบรอยต่อด้านหน้าเลยนะครับผม ด้านบนนะครับจะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริง คนมองมาก็จะไม่รู้ว่าเราใส่แฮร์พีชนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าหลายคนนะครับถามผมมาว่าจะรุดมาเวลาเราใส่ขึ้นเครื่องได้ไหม ใส่ขึ้นเครื่องได้นะครับผม จะรุดต่อเมื่อ โดนดึงหรือกระชากออกเลยนะครับถ้ารุดออกมาเส้นผมของเราก็รุดมาด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับงานรุ่นนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาตีและร้านอาตี๋วิกผม ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ